Good morning ก่อน
ระวัง
ว้าว
ประสบการณ์ใหม่เวอร์
อันนี้หอยอะไรอะคะ
หอยบิดจ้า
หอยบิด นี่
ไม่ใช่คนละคนละแบบ
ว้า ใหญ่กว่าอีกไปเรื่อยๆอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอ้ อันนี้โลเท่าไหร่คุณแม่
ไว้ขายเนาะ
นี่โลเท่าไหร่ปลาเราไปลองดูซิว่าวันนี้ตอนเช้าเราจะซาซิมิอะไรกันดี
Good morning ค่ะทุกคน
Morning morning ค่ะ
Morning morning ค่ะ Boost Boost Energy นะคะ คือเช้าจัดตอนนี้กี่โมง
หกโมง
เราออกจากที่พักประมาณตีห้าสี่สิบห้าหกโมงอะเพื่อที่จะมาดูบรรยากาศตลาดตอนเช้าริมทะเลนะคะ ทุกคนที่พัทยาซึ่งเมื่อคืนอะเรามา sleep over กัน
แล้วเมื่อวานเรา sleep over กันอยู่ที่วิลันดานะคะ เป็นวิลล่าที่เรานอนรวมกัน แล้วตอนนี้เราตั้งใจตื่นแต่เช้า
เพื่อ
พวกเรามาตลาดปลานะคะคืออันเนี้ย
มา ชาชา
เออคือพูดว่าตลาดคนอาจจะเห็นภาพเป็นเหมือนแบบเป็นหลังคาเป็น market แต่อันเนี้ยก็เป็นแบบคนพัทยาที่เขาอยากได้กุ้งอะไรที่มันแบบสดจริง ๆ อ่ะ ซึ่งแม่คาริสาก็มาซื้อที่เนี้ยบ่อยมากๆ เออตอนเช้า
เมื่อกี้ถามคุณลุงที่เขาจับปลาเขาบอกว่าต้องตื่นตีสาม
ใช่
เพื่อออกไปจับปลาแล้วก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงตีห้าก็จะมาที่นี่แล้วก็เริ่ม
กลับมา
เริ่มขาย
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นอนน่าจะสี่ห้าชั่วโมงวันหนึ่ง
อืมก็ถึงเราจะไม่มาซื้อซีฟู้ดก็เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็น culture ของคนพัทยาที่รู้สึกว่าใครมาเมืองพัทยา มาเดินดูบรรยากาศก็ก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ
หรือถ้าใครอยากได้อาหารทะเลแบบสดๆ ที่นี่ก็มีมากมายเลย ก็ลองมาดูกันนะคะ
ได้เดี๋ยวแปะที่อยู่ให้นะคะ เป็นการประมงพื้นบ้านนะคะ อยู่ตรงหาดจอมเทียนนะคะ ทุกคนก็มีที่จอดรถข้างทางเพราะมันเช้าอยู่คือยังไม่มีใครใครมาเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของวันนี้กันค่ะ
เดี๋ยวพาเดิน
ไปค่ะ let's go
แม่ตื่นเต้นมาก
สดใหม่มากอ่ะ
คือแบบทุกอย่างสดมาก พอมันไม่ใช่แบบตลาดแบบ official แบบว่ามาเลยหนึ่งร้อยกิโลอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความน่ารักว่า ใครออกไปตกได้เท่าไหนก็เอามาขายเท่านั้น กินเหลือกินของที่บ้านเราขายเท่านี้ ขายหมดก็กลับบ้านดูเป็นอาชีพที่แบบ
แต่ว่ามามา
Family
มากๆเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคุณลุงที่ออกไปแล้วก็คุณป้าก็มาขายอะไรเงี้ยแบ่งหน้าที่การทำงานอะไรเงี้ยโซน
ใช่ คือถ้าใครเห็นก็จะแบบเนี่ย สองถาดสามถาดน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบรายได้ของแต่ละครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ก็ไม่รู้ว่าออกไปแล้วอ่ะวันหนึ่งจะเจออะไรจะจับอะไรได้
ใช่ วันนี้อาจจะได้น้อยก็ขายน้อยวันนี้ได้เยอะก็ขายเยอะดูสิโอ้ว้าว อันนี้คือกุ้งลายเสือใช่ไหม
กินสดได้ปะซาชิมิ
มาเราไปลองดูซิว่าวันนี้ตอนเช้าเราจะซาซิมิอะไรกันดี อุ้ยอันนี้หอยหอยเขาเรียกหอยอะไรหอยสังเหรอ
มีเปลือกหอยด้วย
นี่ไงมีน้ำจิ้มให้พร้อมเลย
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถ่ายเหรอคะโอ้
ไม่มีงานที่ที่ที่เรเนซองส์ครับ
รอหนูไปกินได้ไหม
ได้
นี่เชฟแบ็คก่อนทำอาหารอร่อยมาก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นเชฟที่เชียงใหม่คือใครไม่เคยกินถ้ามาอร่อยแบบอร่อยมาก
โอ้
ร้านร้านอะไรคะ
เนี่ยค่ะ Black Kitchen
เชียงใหม่
Black Kitchen
อร่อยมากเผื่อแวะไปเดี๋ยวหนู ดี เอ็ม ไปหา
มาเจอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คาริสาเหมือนนายกพัทยาไหมคะ
ใช่เดินไปที่ไหนคนก็รู้จัก
เขาเขาไม่ใช่คนพัทยาเขามาจัดอีเวนท์ที่พัทยาเขาเป็นเชฟที่เชียงใหม่
ไม่คาริสาเรามันเวอร์ไวอยู่แล้วเวอร์ไวอยู่แล้วจ้ะ
ใช่ โอ้อันนี้โลเท่าไหร่คุณแม่
ไว้ขายเนาะ
นี่โลเท่าไหร่
แล้วอะไรเนี่ย
โลเท่าไหร่คะ
ไปไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไป
อุ้ยอันนี้กุ้งตัวใหญ่มาก
ช่วยแม่ขายของเหรอครับ
ดูดิทุกคนตัวใหญ่มากดูดิแล้วลายสวยแบบ
เออยักษ์กุ้งยักษ์
เราปล่อยกลับลงทะเลได้ไหมแม่
ไม่เคยเห็น
แล้วมันปล่อยตรงนี้ไม่ได้ไหมถ้าเราไม่ไปกลางทะเลอ่ะมันจะเสีย
ไปเลยแล้วก็ตัดตัดยางออกได้
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวกิจกรรมสุดท้ายของเราถ้าเราไม่ได้ซื้ออะไรกินเราอาจจะปล่อยน้องปู
ซื้อปล่อย ซื้อปล่อย
ทำบุญร่วมกัน หมดนี่เหรอคะหมดนี้สองร้อยห้าสิบทำบุญไหมพี่แพร
ตัดเชือกน้องได้ใช่ไหม
ใช่
นี่
เราจะได้ปล่อยกลับ
เออ
เออ
เออดีดีดี
ปล่อยน้องกลับ
โดนจับใหม่ แต่เราก็จะปล่อย
ดี ดีดีดี
ก็อย่างน้อยให้น้องได้โตกว่านี้นิดนึงได้ลองใช้ชีวิตมีประสบการณ์ในชีวิตเพิ่มขึ้นหน่อย
ตัวนั้นอะตัวที่กูไปจับมือตอนเช้ามีความผูกพันกับกูมากนะ
ตอนเช้า
connect แล้วเหรอ connect
ไปจับมือน้อง
คือที่ที่
หนีบนะพี่
ที่
หนีบนะ
จริงเหรอ
ปูนีอีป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 ี
อะไรวะ
หวานชิมได้นะลูกถูกแล้ว
ไม่เคยฟังเพลงนี้
อีกแล้ว
เอ้ย
อย่าบอกนะไม่เคย
เคย
คือน้องอะยังจิ๋วอยู่เลยอะ
ผู้นี้ผู้นี้บ่เคย
น้องเหลือแขนเดียวอะ
พาน้องกลับไป
สู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่
เออได้มีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มอีกนิดหน่อย
เลิศมากเช้านี้เราได้ทำบุญกันด้วยสาวๆ
ไป
เลยค่ะ
ปลา
ว้าว นี่ไงเรือเรือกำลังจะขึ้น
ระวัง
สวยงามมาก
ประสบการณ์ใหม่เวอร์
ไปไปปล่อยกัน
โอเคสวดสวดหน่อยสวด
อ่ะ
มา
กูสวดนำไม่เป็นนะ แต่ว่าท่องในใจเรากัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ใช่
ขอให้น้องได้กลับไปอยู่ในท้องทะเลนะคะ
ไปเลยตัวแทน
ไปเลย
ใครฝั่งเนี้ยใครพูดฝั่งด้านใต้อ่ะ
อุ้ย
ไม่ต้อง
ไม่ได้
เออเอาแพ้มาเนี่ย
น้องไปเดิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้องไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ยนี่ไปดูนี่ ไปดูปูเพิ่งขึ้นมาเลยไหม
อะไรคะพี่
โอ้
อู้ตัวใหญ่จัง
กิโลอะพี่
ฮะ
ว่ามันเดินหนึ่งกิโล
อ๋อ โอ้ นี่ไง
อุ้ยดูไข่ดิดูไข่ปูดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อไปปล่อยทีละ
ดูไข่ปูดิ
นี่ค่ะ Good morning ก่อนสงสารน้องฮะแต่เราก็กิน
เราก็กิน
พี่มาทุกวันเลยไหมทำทุกวันเลยไหมคะ
วัน
ทุกวันอ๋อตีสามอย่างเงี้ยเหรอคะ ได้เท่าๆกันไหมทุกวันหรือว่าเราแต่วัน
แล้วแต่วันครับบางวันก็ได้เยอะวันก็ได้
อ่า วันนี้ถือว่าเยอะไหมคะ
พอได้อยู่ครับพี่
อุ้ยฝั่งนี้ปลาเล็กปลาน้อยเหรอ
อันนี้ปลาร้าเหรอคะ
ปลาเล็กปลาน้อย
อ้าว
เน่า
ปลาไม่ได้ล้าด้วยปลาเน่า ปลา
เป็นประสบการณ์ใหม่มากเลยทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆนะไม่เคยเห็นเลยแบบนี้เลยอะ
เออเออ
เคยเห็นแต่ในหนังอะ
เหมือนในหนังใช่ไหม
โฮมทาวน์ชาชาชาทุกคนเคยดูไหมมัน feeling นี้เลย เอางี้ถ้าใครอยากแบบเออมาถ่ายรูปเอา feel ก็มาได้ แล้วอากาศไม่ร้อนเลย
มันเช้าอยู่เนาะอากาศเย็นมาก
แนะนำ
อุ้ยนี่คือหอยชื่ออะไรอะคะ
ไปทำอาหารกินก็มาซื้อปล่อยได้นะ
พี่พิมเคยเห็นป่ะแบบสด
อะไรนะ
หอยปกติเราจะเห็นแต่เปลือกนะ อย่าไปจับดิ
เฮ้ยอันนี้คือกินได้เลยเหรอตัวใหญ่มากเลยอะ
ๆมันคือหอยอะไรอะคะ
ไม่หอยนี้สวยจัง
หอยบิด
นี่ยังขยับ
ใช่คนละคนละแบบ
น้องยังรู้สึกอยู่เลยเนี่ย
ส่วนมากคนมาซื้อไปตลาดหรือว่าซื้อไปทำกินที่บ้านแม่ ซื้อไปทำกินที่บ้าน อ่า
นั่งตรงนั้นได้เลย
ก็คือกินแบบสดๆเลย
แต่ปูก็ไม่ไหวแล้วตอนเช้าแต่ส่วนมากก็คือปู
หอยปูหอยปูปลาแหละ
หอยอะไรเงี้ยโอ้
ตัวใหญ่มาก
น่ากินอ่ะ
ไหน
มึงปลาหมึกดูดีมาก
โอ้ยปลาหมึก
เราหาร้านกินหมึกซาซิมิสักหนึ่งไหมล่ะ
เอออยากกินปลาหมึกซาชิมิมีร้านเด็ดปะร้านเด็ดร้านดวงปะ
ลองดูก่อนนะลองเดินดูก่อน
ป่ะ
อุ้ยกุ้งใหญ่มาก
หมดนี่พันหนึ่งเหรอคะ ว้าอู้ขอจับเลยนะ อันนี้คือใหญ่สุดเลย ดูดิ ใหญ่สุดร้านที่เดินผ่านมาเลย
ใหญ่มาก
อย่างนี้โลเท่าไหร่คะ
อุ้ยน้องออกมา
โลละสองพันห้าโอ้ย ว้า ใหญ่มากอ่ะ
เอฟ วาย ไอ ทุกคนถ้าเกิดไม่ได้ซื้อไปทำกินก็ซื้อไปให้ฝั่งตรงข้ามทำให้เรากินก็ได้ค่ะ
ใช่
จะเป็นสดเป็นนึ่งเป็นย่างเป็นต้มอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยมาก
ว้า ว้า ใหญ่กว่าอีกไปเรื่อยๆอ่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ดูหน้าดิ
อันนี้ขายยังไงคะ
ใหญ่มาก
โลละสองพันห้า
พี่เอาหมดคิดค่าโลละสองพันสาม
โอ้ หมดนี่สองพันสาม
นั่นกัน
โอ้สุดยอดเลยค่ะ อันนี้เขาไปทำเมนูอะไรกันคะ ซาซิมินึ่งกับย่าง
อยากรู้ว่าอะไรหายากสุดอะในการไปจับอะ
หายากสุดเหรอ จริงๆคิดว่าปลาหมึกนะ
หรอมันยากใช่ไหมมันจับยากใช่ไหม
คุณแม่ อาหารซีฟู้ดอะไรจับยากสุดหมึกกุ้งปลาอะไรจับยากสุด
กุ้งค่ะ
กุ้ง
ส่วนมากลายเสือตัวใหญ่อย่างนี้เขาจะเอาไปซาซิมิ
แล้วเราถ้าสมมติว่ากั้งตัวเล็กขนาดนี้เขาไปทำอะไรนะคะ
พวกคนจีนเขาชอบเอาไปดองจ้ะ
อ๋อไปดองอ๋อเคยเห็นที่เขาไปดองกินเนาะ
ส่วนมากพวกคนไทยก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นพวก
ของคนจีนมาซื้อกันใช่ไหมชาวต่างชาติ
ตลาดนี้มีทุกวันเลยไหมคะ ทุกวัน
คุณแม่เวลาออกไปออกไปไกลกันไหมอ่ะ
ไม่ไกลค่ะพี่
กี่กิโล
ประมาณสองสามกิโลได้
คือถ้าอยากได้ปลาก็ต้องไปไกลหน่อยใช่ไหม
ไม่ค่ะนี่ปลามันคือติดมาธรรมชาติเลย
อ๋อนี่คือปลาติดมาแต่หมายถึงว่าถ้าตั้งใจแบบไปจับปลาต้องไปไกลหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องวิ่งเขาใส่รอบ
อ๋อมันเลยไม่ค่อยมีปลานะเพราะเขาไปกันระยะสั้นกันหมดโอ้ดูปลาหมึกสิตัวใหญ่มากโอเคโอเคบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะไลฟ์สไตล์ของเขาก็คือเป็นเนี่ยเป็นการประมงพื้นบ้านของ family ของเขาเขาก็จะออกกันเริ่มตั้งแต่แบบตีสามตีสี่แล้วเขาก็เอามาขายกันเวลากลับก็คือหมดก็กลับน่ารักง่ายๆแบบนี้เลย
นี่
มีป้ายด้วย
อู้
ความรู้สึกในการตื่นเช้าเป็นไง
ยังไม่ค่อยเข้าล่า
เออ
เท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับวิถีชีวิตใหม่ๆที่เรา ไม่เคยเจอนี่ก็คือคุณลุงกำลังโม่แห่ตัวเองอยู่
คุณแม่ตื่นเช้าเป็นยังไง
สดใสมากๆเราไม่เคยเห็นตลาด
โอ้สุด
ปลาแบบเนี้ยที่แบบเทียบท่าริมหาดเลยอ่ะ
เออ
สดยิ่งกว่าในตลาดเพราะว่า ทำไมเพิ่งออกมาจากเรือเลยจ้ะ
นี่คือชาวประมงคุณคุณคุณ
นี่คือชาวมีชาวประมง
ปลาอยู่ในแหเลยสดมาก ไม่เคยเห็นปลาที่แบบเพิ่งโดน
ปลาเขาออกมาแล้วเว้ยอันนั้นน่ะคือแห่ที่เขาเหมือนแบบต้องมานั่งเคลียร์เซตแรกเซตเซตสองเซต
เออแต่เซตสองยังอยู่ในแห
ไปดูไหมล่ะปลาไปดูเขาแกะปลา
เขาให้เรา
ไปได้ไหม
อันนี้ไปจับมากี่โมงอะคะ
ตีสาม
แล้วกลับมากันตีห้าใช่ไหมคะ
นอนกี่โมงอะคะ
ครั้งแรกที่มาเที่ยวกับเพื่อนแล้วเพื่อนตื่นเช้าขนาดนี้ด้วย สองคือตอนแรกที่คาริบอกว่ามาตลาดเราคิดว่าแบบตลาดสดมันจะต้องแบบ มีหลังคา มีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบ fresh
ก็คืออยู่ใกล้ๆทะเลกันไปเลยนะคะ แบบนี้ ปึ้ง
เริ่มเลย
โจ๊ะ
มามามา
วิชิ้นใหญ่มะ
เมื่อเพื่อนบอกว่าไม่หิว แต่แย่งกิน
หนึ่งสองสาม
มันแย่งจริง
โอ้
ขอหน่อย
แน่นมาก
สดสุด
ซีฟู้ดเลยแต่เช้าเลย
ๆกรอบมาก
เด้งมาก
โอ้มันเนื้อมันแน่นมากเลยอะ
จริง
นี่
อืม อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
ซีฟู้ดเราจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะไม่กลัวละ
แพ้เลยเพื่อน นี่
อืม
ใช่ปะ
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วมึงกินเลย
ไม่เอาคุยแล้วสองชิ้น
แบบนึงสองชิ้นมา
ดมเลยค่ะอุ้ยหอม
เนี่ย
อืม
อร่อยมาก
เฮ้ยหมดแล้ว
งงอ่ะดิ
ที่หนูลงไปเอามาใช่ไหม
แล้วตอนออกมาบอกไม่หิวกัน
นั่งรอ ยี่สิบ นาที กิน สาม วินาที
อืม
ระวังโดน
หัวก็คือมีเนื้ออีกสองคำเลยอะชิมปะ
กินเลยเพื่อนกินเลย
ได้จ้ะ
อ๋อเขาทำได้หลายเมนูเลยนะ
ใช่ทำได้หมดเลย
เป็นไงหัวมันหวานไหมคะลี
เนื้อเด้งมาก
เหล่าซี
เนื้อเด้งแบบนุ่มน้ำจิ้มปลานีอร่อยจริง
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก ก็คือใครที่มาที่ตลาดปลาเมื่อกี้นะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีหลาย ๆ ร้านที่เขารับทำ
เต็นท์เขียว
แต่เรามาร้านป้านีนะคะ อร่อยน้ำจิ้มแซ่บมาก แนะนำก็จะเป็นเต็นท์สีเขียว
ใช่ ถ้าใครไม่อยากกินแบบซาชิมิอยากกินแบบเอ
นึ่งได้
เป็นแบบมีผัดผงกะหรี่ยำเยิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็แค่เพียงไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็มาให้ร้านป้านีทำค่ะ
หมดแล้วเร็วมากไม่ถึงสองนาทีป่ะ
เลิศ
ป่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ move ไปร้านกาแฟกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเบนจามิด
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นร้านกาแฟอยู่ที่พัทยาใต้นะ แบบแถวตึกคอม ถ้าคนพัทยาก็จะเรียกตึกคอมเฟรนชิพอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตลาด แต่จำชื่อตลาดไม่ได้อะก็เป็นร้านที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นคาเฟ่แบบเน็ตไอดอลถ่ายรูปแต่เรารู้สึกว่าเป็นร้านที่กาแฟอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบชัวร์
แบบ original
เออมาแล้วอร่อยชัวร์เพราะที่เนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นแค่ร้านกาแฟเขาเป็นโรงคั่วเมล็ดกาแฟด้วย เพราะฉะนั้นแค่เดินมาอารมณ์กาแฟแบบปีหน้าแบบคือ sip ไป sip เดียวตาตื่นแบบมีความสุขมากอะอเมริกาโน่ก็แบบอร่อยอะ
พวกกลางๆกำลังดี
ขมกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออส่วนลาเต้ก็คือแบบลงตัวมากเหมือนเลือกเมล็ดกาแฟ match กับนมได้แบบดีมากๆแล้วทำ latte art ให้ทุกแก้วที่สั่งคิดว่าคน local มาที่นี่แล้วถ้าเข้ามาจะเห็นเลยว่า แบบชาวต่างชาติที่เขาเป็น expat ที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขามาร้านเนี่ยทุกวันมานั่งเมาท์มอยกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำงานใดๆเนาะ
ใช่ แล้วจริงๆ คนที่แบบไม่กินกาแฟแบบแพรอะก็สามารถ
มีเมนูอื่น
เป็นชาเขียว
มี hot chocolate มีชา
ช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบมิลเชคอย่างนี้มีให้เลือกเยอะมากๆ
คนละอย่าง
มาดูกันว่าตอนบ่ายเราจะมีแรงทำอะไรกันบ้างแต่พี่เอฟต้องกลับไปรับหน้าที่ที่กรุงเทพต่อนะคะ
โอเค ขอเป็น Joy Coffee กันนะคะ